สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ปาพน Channel หัวข้อที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในคลิปนี้ก็คือ แม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย แม่น้ำคือส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ ทั้งการตั้งเมืองหรือจุดยุทธศาสตร์ และแม่น้ำนี้ก็เป็นตัวแปรสำคัญในการกำหนดจุดภูมิศาสตร์ รวมทั้งเพื่อการใช้อุปโภคและบริโภค แล้วหลายคนเคยสงสัยแบบผมปะ ว่าในเมืองไทยของเราเนี่ย ก็มีแม่น้ำหลากหลายสายมากมาย แทบจะทั่วเมืองไทย แต่แม่น้ำสายไหนล่ะ ที่มันจะยาวที่สุดในไทย เออ น่าคิดปะ ซึ่งผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาไขข้อข้องใจกัน โดยผมได้รวบรวมข้อมูล แม่น้ำสายที่ยาวที่สุดในไทย มีถึง สิบ อันดับเลยนะฮะ และแม่น้ำแต่ละสายนั้นก็ยังมีเขื่อนที่กักเก็บน้ำไว้อีกด้วยนะ เพื่อนๆก็มาลองทายพร้อมผมสิครับ ว่าใน สิบ แม่น้ำเนี้ยจะมีแม่น้ำสายไหนกันบ้าง อันดับที่ สิบ แม่น้ำวัง มีต้นกำเนิดอยู่ที่เทือกเขาผีปันน้ำในเขตอำเภอพาน จังหวัดเชียงราย มีปลายแม่น้ำไหลไปบรรจบกับแม่น้ำปิง บริเวณอำเภอตาก จังหวัดตาก ซึ่งรวมระยะทางนี้ได้ถึง สามร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ แม่น้ำวังเนี่ยมีพื้นที่ครอบคลุมถึง สอง จังหวัดเลยนะฮะ ได้แก่จังหวัดลำปาง ซึ่งอยู่ในอำเภอสามเงา และจังหวัดตากอยู่ในอำเภอบ้านตากนั่นเองฮะ และยังมีเขื่อนที่สำคัญนั่นก็คือเขื่อนกิ่วลม ในอำเภอเมือง จังหวัดลำปาง อันดับที่ เก้า แม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งมีต้นกำเนิดอยู่บริเวณที่แม่น้ำปิง และแม่น้ำน่านไหลผ่านมาบรรจบกันที่ตำบลปากน้ำโพ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ และไหลลงสู่อ่าวไทยบริเวณอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีระยะทางถึง สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเลยนะครับ และเส้นทางของแม่น้ำเนี่ยจะไหลไปในทางทิศใต้ ผ่านจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี และกรุงเทพมหานคร ก่อนออกสู่อ่าวไทยที่ปากน้ำ ซึ่งอยู่ระหว่างเขตตำบลบ้านท้าย ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ และตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการนั่นเองฮะ และยังมีเขื่อนที่สำคัญ นั่นก็คือเขื่อนเจ้าพระยา ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณคุ้งบางกระเบียน ตำบลบางหลวง อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท อันดับที่ แปด แม่น้ำแควใหญ่ มีต้นน้ำกำเนิดอยู่บริเวณเทือกเขาถนนธงชัย อำเภออุ้งผาง จังหวัดตาก และจะไหลไปรวมกับแม่น้ำแควน้อย ที่อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีระยะทางถึง สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรแน่ อีกทั้งยังมีเขื่อนที่สำคัญ นั่นก็คือเขื่อนศรีนครินทร์ตั้งอยู่ที่ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี และเขื่อนท่าทุ่งนา อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีครับ อันดับที่เจ็ด แม่น้ำสงคราม มีต้นน้ำกำเนิดอยู่บริเวณเทือกเขาภูพาน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร และไหลลงสู่แม่น้ำโขงบริเวณอำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม รวมระยะทาง สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเลยนะครับ ซึ่งแม่น้ำสงครามเนี่ยจะไหลผ่านถึง สี่ จังหวัดจากบริเวณต้นน้ำแถบอุทยานแห่งชาติภูพาน จังหวัดสกลนคร จากนั้นนะฮะก็จะไหลผ่านไปยังอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี มาถึงอำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ ก่อนจะไหลไปรวมกับแม่น้ำโขงที่อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมครับ โดยแม่น้ำสายนี้ก็ยังไม่มีการสร้างเขื่อนทางด้านตอนบนของแม่น้ำ และยังไม่มีการสร้างประตูน้ำปิดปากแม่น้ำไว้นะครับ อันดับที่หก แม่น้ำป่าสัก มีต้นน้ำกำเนิดอยู่ที่เทือกเขาเพชรบูรณ์ อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย แล้วแม่น้ำนี้จะไหลลงทิศใต้ผ่านจังหวัดเพชรบูรณ์ ลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา ส่วนปลายแม่น้ำนั้นจะเชื่อมเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณวัดพนัญเชิงวรวิหารนะฮะ โดยมีความยาวระยะทางถึง ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร อีกทั้งยังมีเขื่อนที่สำคัญ นั่นก็คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ จังหวัดลพบุรี และเขื่อนพระรามหก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางแล้ว เพื่อนๆพอทายถูกกันบ้างไหมเอ่ย และถ้าใครยังทายไม่ถูก เราก็ไปดูอันดับต่อไปกันเถอะฮะ อันดับที่ห้า แม่น้ำยม โดยมีต้นน้ำกำเนิดอยู่บริเวณเทือกเขาผีปันน้ำ อำเภอปง จังหวัดพะเยา และไหลไปรวมกับแม่น้ำน่าน ที่อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งรวมระยะความยาวถึง ห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร ส่วนเส้นทางแม่น้ำจะไหลผ่านอำเภอปง และอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยา ต่อมาก็จะผ่านจังหวัดแพร่ สุโขทัย พิษณุโลก และพิจิตร โดยจะไหลไปบรรจบกับแม่น้ำน่าน ที่ตำบลเกยชัย อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ แม่น้ำยมนี้เป็นสายน้ำที่ยังไม่มีเขื่อนนะครับ จะมีเพียงแค่ประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์บนแม่น้ำยม และจะปิดกั้นแม่น้ำยมไว้ถึงที่ตำบลป่ากุมเกาะ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยนั่นเองฮะ อันดับที่สี่ แม่น้ำมูล มีต้นน้ำกำเนิดอยู่บริเวณเทือกเขาสันกำแพง อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา และปลายแม่น้ำนี้จะไหลไปรวมกับแม่น้ำโขงที่อำเภอเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีระยะทางความยาวถึง หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรเลยแน่ และจากต้นน้ำที่ไหลเนี่ยจะผ่านไปยังอำเภอคลอนบุรี อำเภอโชคชัยของจังหวัดนครราชสีมา รวมทั้งยังไหลผ่านจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ร้อยเอ็ด และสิ้นสุดที่ศรีสะเกษ สุดท้ายแล้วจะไหลมาบรรจบกับแม่น้ำชี บริเวณบ้านขอนไม้ยูง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเอง โดยแม่น้ำมูลเนี่ยจะมีเขื่อนที่สำคัญถึงหกเขื่อนเลยล่ะ ซึ่งก็ได้แก่ เขื่อนมูลบน อำเภอคลอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา เขื่อนพิมาย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เขื่อนราศีใส อำเภอราศีใส จังหวัดศรีสะเกษ เขื่อนหัวนา อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ เขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี และสุดท้าย เขื่อนปากมูล อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับ อันดับที่สาม แม่น้ำปิง แม่น้ำปิงนี้จะมีต้นกำเนิดอยู่ที่ดอยเชียงดาว ในอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เส้นทางน้ำไหลลงไปทางใต้ โดยผ่านจังหวัดลำพูน ไปรวมบรรจบกับแม่น้ำวังที่อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก และยาวไปจนถึงกำแพงเพชร จนมาบรรจบที่แม่น้ำน่าน บริเวณอำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งมีระยะทางถึง หกร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรเลยครับ โดยมีเขื่อนที่กั้นลำน้ำสายนี้อยู่ นั่นก็คือเขื่อนภูมิพล ตั้งอยู่ที่อำเภอสามเงา จังหวัดตากนั่นเองฮะ อันดับที่สอง แม่น้ำน่าน โดยมีต้นน้ำอยู่บริเวณเทือกเขาหลวงพระบาง อำเภอปัว จังหวัดน่าน ซึ่งแม่น้ำสายนี้จะไหลผ่านอีกหลายจังหวัดเลยนะครับ ได้แก่จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร แล้วจะไหลไปรวมกับแม่น้ำปิง ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีระยะทางความยาวถึง เจ็ดร้อยสี่สิบ กิโลเมตรเลยนะครับ และยังมีเขื่อนที่กักเก็บน้ำอีกสามเขื่อน นั่นก็คือเขื่อนสิริกิติ์ อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก และเขื่อนนเรศวร อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก เพื่อนๆทุกคนครับ เราก็มาทายเล่นกันดีกว่า ว่าแม่น้ำสายอะไรที่มันจะยาวที่สุดในไทย จนได้อันดับหนึ่งนี้นะครับ อ่ะ ลองทายกันเล่นๆดูนะฮะ หนึ่ง สอง สาม และอันดับที่หนึ่ง นั่นก็คือแม่น้ำชี แม่น้ำชีมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ นับตั้งแต่เขาสันปันน้ำ เขาแปรปันน้ำ เขาเสลียงตาถาด เขาอุ้มน้ำ เขายอดชี เขาคลอก จนถึงเขาเทวดาเลยล่ะ ซึ่งเป็นแนวภูเขาชายเขตแดน ด้านตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัดชัยภูมิ แม่น้ำชีถือว่าเป็นแม่น้ำที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทย เส้นทางน้ำจะไหลผ่านหลายจังหวัดมากเลยครับ ซึ่งก็ได้แก่จังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด อุบลราชธานี และไหลมาบรรจบกับแม่น้ำมูลที่บ้านวังยาง ตำบลบุ้งหวาย อำเภอวารินชำราบ ซึ่งเป็นรอยต่อของจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีครับ และมีความยาวของแม่น้ำถึง เจ็ดร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรด้วยกันเลยทีเดียว โอ้ my god ยาวสุดๆไปเลย รวมทั้งยังมีลำน้ำอีกหลายสาขา แตกแขนงแยกกันไปอีกมากมาย และมีเขื่อนที่เก็บน้ำถึง สาม เขื่อน ได้แก่เขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น เขื่อนจุฬาภรณ์ อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ และเขื่อนลำปาว อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ โอ้โห เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน สำหรับแม่น้ำที่ยาวที่สุดทั้ง สิบ สาย ได้ความรู้ไปแบบจุกๆกันเลยทีเดียว ถ้าผมพูดข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้นะฮะ เพื่อนๆทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ